ครับสจเปียกอุทัยปกติก็เป็นเพื่อนรักกับสจต้อยแหละครับ
ก็ทางด้านของคชสารชนะเพชรสายฟ้านะครับชนะเพชรสายฟ้า ซึ่งเป็นค่ายพี่ค่ายน้องกับสจต้อยนะครับคชสารนี่หายไป1 ปีนะครับนี่กลับมาใหม่ครับกลับมาใหม่ สถิติก่อนหน้านี้ก่อนที่จะหายไปใน9ไฟชนะ7แพ้2ครับนี่ดาวโรจน์เลยนะครับหายไป1 ปีเต็มๆเพิ่งกลับมาไฟเดียวคุณชัย
เดี๋ยวติดตามดูนะครับ ยุงกัดตัวเดียวพี่แอดก็ไม่ปล่อยขึ้นมานะครับพี่แอดสิงห์ท่าเรือขอบคุณแอนตาซินนะครับขอบคุณนายห้างสุภชัยนายห้างวินัยวีระผู้ชงส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยวันนี้ยังไม่แตกครับยังไม่เสียสตางค์เตะก้านคอสอกกลับเข่าลอย 10,000 นะครับจระเข้ฟาดหาง 30,000 ซาร่าทิฟฟี่ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร กรรมการณรงค์รวมกินนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีด้านล่างมีธงชัยมีชัยยุทธร้อยเอกสมบูรณ์ให้คะแนน
กรรมการเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับโปรโมเตอร์ผู้จัดวันนี้นะครับเฮียมอครับชูเจริญระวีรามวงศ์ เอาละครับโอ้
โอ้ย
ย โชว์เลยครับโชว์เลย
แม่ตกใจแกคิดว่าจะขึ้นฟาดแบบเซปักตะกร้อครับ แม่ถ้าพรชัยเขาแก้วนี่ก้านคอนะครับไปขวาลงขวานะครับ มีลูกประหลาดประหลาดนะครับชัย ดูดีขึ้นเยอะแล้วครับนาทีนี้แม่สจต้อยแปดริ้วสัก2 สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณประสิทธิ์คว้าแชมป์เป็นว่าเล่นนะครับ
ก็นี่แหละครับ
เจ้าชัยนี่แหละ
ชัยนี่แหละครับชัยกับทางด้านของวิษณุพรนะครับวิษณุพรเพิ่งจะแพ้ทางด้านยอดขุนศึกไปครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาที่ราชดำเนินแห่งนี้ครับหลังจากที่คว้าแชมป์โอ้โหศอกซ้ายมาแล้วครับชัยครับแชมป์รุ่น130 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนี้สจต้อยมาถอดสายมงคลด้วยตัวเองเลยครับ แม่ต้องบอกว่าไม่ค่อยเห็นบ่อยๆสักเท่าไหร่นะครับไม่บ่อยนะครับที่สจต้อยจะถอดสายมงคลเองครับ นอกเหนือจากชัยแล้วก็มีวิษณุพรแล้วครับแล้วก็มีเมธีครับที่เป็นนักชกชื่อดังของค่ายสจต้อยแปดริ้ว แล้วก็ตอนนี้ยังมีนักมวยดังๆหลั่งไหลมาอีกหลายต่อหลายคนเลยครับกำลังจะเปลี่ยนสีเสื้อ
เดี๋ยวติดตามนะครับคู่นี้สมราคานะครับนี่ถ้าเทียบบัญญัติยางแล้วค่าตัวหลายสตังค์นะครับ ครับมีสลับหลอกให้เล่นครับแข้งของชัย อย่าไปล้อเล่นนะครับโคชสารนั้นไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะครับเรียนย้ำชัยไว้ก่อน
เอาละครับความน่าสนใจของคชสารอยู่ที่ทางด้านของทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ของก้องล่าสิทธิ์หมื่นโสเลยครับเคยอยู่กับเกียรติสิงห์น้อย แม่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักมวยดังเคยประสบความสำเร็จกับค่ายมวยเกียรติสิงห์น้อยเยอะมากเข็มขัดแชมเปี้ยนกว่า10 เส้นเลยครับ
ครับโดน
แล้วก็มาอยู่ที่ววิวัฒนานนท์นี่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวีระชัยของกับรุ่งเพชรแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนครับ น่าสนใจนะครับคชสาร หายไป1 ปีกลับมาใหม่นะครับกลับมาใหม่ มาหายใจไฟที่ผ่านมาชนะเพชรสายฟ้าครับ วันนี้ชัยนั้นต้องการที่จะแก้มือล้างตาให้กับทางด้านของเพชรสายฟ้าแล้วครับค่ายพี่ค่ายน้องครับสจต้อยกับสจวิชิต
อ่ะพักครู่เดียวครับ
ครับดูกันนะครับว่ายกที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นดูนะครับดูทางด้านของชัยครับโชว์ครับ สลับขาเตะครับเนี่ยครับโอ้โห แต่ว่าฐานดีมากครับคชสาร ไม่ล้มครับทีบอีกแล้วครับบาทาลูกพักแต่ว่าไม่ถึงนะครับไม่ถึงครับ
ต้องระวังครับลีลาของชัยนี่ไม่ธรรมดาครับติ้วเหลือเกินครับ ระยะหลังมวยอีกหลายๆท่านครับเป็นทั้งนักการเมืองเป็นทั้งผู้บริหารของประเทศอ่ะว่ากันต่อล้วนแล้วแต่ว่าจากวงการมวยทั้งสิ้นครับ
นะครับสมการคำสิงห์ก็เกิดจากที่นี่นะครับ แล้วก็เขาทรายกาแล็กซี่ ท่าน รัฐมนตรีหลายท่านแหละครับก็เคยขึ้นเวทีแห่งนี้มาแล้วครับเอาละครับตามต่อนะครับยกที่2คู่เอกในรายการราชดำเนินซุปเปอร์ไฟในวันนี้ครับชัยครับแชมป์รุ่น130 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยคนล่าสุดหมาดๆเลยครับ วันนี้เป็นด่านอันตรายครับสกัดพนันดาวโรจน์ คชสารววิวัฒนานนท์นะครับ โดยที่มีกองล่าสิทธิ์หมื่นโสแล้วครับเป็นเทรนเนอร์ของค่ายววิวัฒนานนท์กองล่านั้นเรียกว่าที่ผ่านมาประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายแล้วครับอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักมวยดังมวยเงินแสนเพียบเลยครับ ไล่ไม่หมดเลยครับตั้งแต่ไพโรจน์พิชัยสิงห์สัมพันธ์เกียรติสิงห์น้อยศักดิ์มงคลนำศักดิ์น้อยมาจนถึงรุ่นของวีระชัยรุ่นรุ่งเพชร เอาละครับแข้งขวา
อย่างที่เรียนนะครับคู่นี้ประเภทคลาสสิกสวยงามนะครับ ไม่ใช่ประเภทแลมโบ้ยิงถล่มบูล้างผ่านนะครับ ประเภทแข้งสวยสมองมวยไฉไลครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆครับ พังงากับสุรินทร์นะครับเหนือใต้กับสิงห์อีสานอีกคู่หนึ่งครับ แม่ไม่น่าเชื่อว่ามาจากพังงาครับชัย
นั่นแหละครับอยู่พังงานะครับมาอยู่กับสจ.ต้อยนานหลายปีแล้วครับ ในขณะที่ทางด้านของโคชสารสุรินทร์นะครับเมืองช้างบ้านเดียวกับบัวขาวแล้วครับ แต่ว่าอยู่ อำเภอจอมพระนะครับ
แฟนๆ PPTV แถวภาคใต้นี่ก็เยอะนะครับชินราชพรัญชัยจากเกาะพังงานสุราษฎร์นี่ก็ดูอยู่ทุกอาทิตย์ครับ ติดตามพวกเรากันอยู่ จ่าชัยพังงาก็ดูพวกเราอยู่ครับคุณคมไปรษณีย์จากนครศรีธรรมราชก็ลุ้นอยู่ขณะนี้ครับ ติดกันงอมแงมแล้วครับเพราะว่าชกกันสนุกคู่นี้เรียนย้ำไม่ใช่บูล้างผ่านนะครับประเภทสมองมวยครับ เจาะต้นขาซ้ายดีเอาละครับ ค่อยๆลำเลียงขึ้นมาครับนี่แค่ยกสองครับคุณประสิทธิ์
แค่ยก2เท่านั้นนะครับเอาละครับทางด้านของโคชสารท้าทายแล้วครับบอกมาเลยมาเลยเอาละครับชัย อาวุธหนักแรงนะครับก่อนในดันออกไปฮุกซ้ายไม่โดนครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีณรงค์รวมจิตสั่งมือชกครับกลางเวทีครับอย่างที่คุณชาชัยเรียนนะครับว่าโอ้ยศอกซ้าย นั่นแหละครับ อย่ากระพริบตานะครับจับตาดูดีๆวันนี้ใช่สจ.ต้อยมาถอดสายมงคลและด้านหลังนี่กองเชียร์นี่ต้องบอกว่าล้นมุมเลยครับ
เสียงกรี๊ดสอดแทรกเข้าไปแล้วนะครับต้องระวังครับสัญญาณเตือนแล้วครับสัญญาณเตือนแล้วครับทางด้านของคชสาร แม่ช้างสารโดนหมัดโดนศอกเข้าไปก็หลับได้นะครับ เพราะว่าอาวุธไทยนั้นร้ายกาจครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย ดูให้ดีครับดูแล้วคลาสสิก
ไปดูภาพช้ากันก่อนครับดูช็อตเด็ดๆของยกที่ผ่านมา
เตะติดการ์ดติดบังครับนักมวยนี่ร่างกายต้องแข็งแกร่งครับ ตั้งแต่ปลายเท้าจรดศีรษะครับ นี่ครับหลอกจิ้มครับต่อยแบบลักไก่ครับ แล้วดูครับจังหวะจะสับโป๊กเข้าไปครับเต็มกระโดงคางครับ ดีว่าโดนเฉียวๆนะครับ มีรอยปริกๆออกมานิดหน่อยอ่ะว่ากันต่อครับยังไทยหัวใจครับยก3
ถ้าแตกนี่แอตตัดสินใจนะครับบริการค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500 บาทตามต่อครับยกที่3ครึ่งทางของการแข่งขัน คู่เอกนำรายการราชดำเนินซุปเปอร์ไฟท์ในวันนี้แดงชัยน้ำเงินคชสารนะครับ ชัยที่ผ่านมาต้องบอกว่ายังไม่แพ้ใครเลยครับชนะสมิงยกชนะน็อกยก4เพชรมีชัยเพชรสมานมวยไทยชนะเพชรสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์ ส่วนคชสารหายไปปีกว่าครับกลับมาชนะคะแนนเพชรสายฟ้าสจพิชิต8เร็วครับเอาละครับ131 ปอนด์นะครับ131 ปอนด์ คลาสสิกด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
ครึ่งทางครับยก3ครับมาแล้วครับแก้เกมนะครับเตะตีนหน้าจิ้มหมัดหลังครับโดนเต็มหน้าของชัยเหมือนกันครับ นี่นะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยเขาบอกว่าไล่กันไม่จบเรียนรู้กัน ไม่มีขาดตกบกพร่องเลยครับคู่นี้ ซ้ายหน้าจิ้มขวาคืนครับแก้ทางกันทันควัน
การมวยจุดมวยนี่เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่เลยครับเตะพับในครับทางด้านของชัยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ออกอาวุธนี่อาจจะออกไม่เยอะเลยครับแต่ว่าออกหนักๆเลยครับทางด้านของชัยขู่ไว้ก่อนเลยครับคุณชัย ขู่ไว้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าจะขู่ได้ผลหรือไม่ศอกซ้ายโอ้โห
มาเป็นไม้คู่เลยครับมาพร้อมๆกันครับ แทงซ้ายสับซ้ายครับโดนเต็มหน้าครับทางด้านของคชสาร แม่อึกอักเหมือนกันครับเจอมวยเช่าเล่ห์อย่างนี้ครับ พลิ้วจริงๆครับ หลังจากมีเข็มขัดคาดเอวแม่ดูมีสง่าราศีครับทางด้านเจ้าชัย ดูมั่นใจขึ้นเยอะครับดูลีลาครับดูลีลาครับจังหวะไม่ล้มไม่โดนคชสารคิดไปด้วยนะครับจะทำอย่างไรดีครับเจออย่างชัย
เอาละครับอาศัยจังหวะฉาบฉวยแล้วครับโจมตีครับใช่เอาแข้งซ้ายติดบัง นั่นแหละครับ ต้องคิดทุกช็อตนะครับต่อยไปด้วยคิดไปด้วยอย่างที่คุณชายเรียนเลยครับว่าต้องคิดทุกช็อตเอาละครับแข้งซ้ายคืนด้วยขวาซ้ายโอ้ทันกันตลอดครับ
โอ้ โห คนมึงทีกูทีแล้วนะครับภาษามวยยืนกันใกล้ๆเลยครับปลายเท้าเหยียบปลายเท้าครับ คนละฉาดสองฉาดครับ ยังไม่มีใครเป๋ใครสุดนะครับ จานรงค์ก็ห้ามสบายครับมวยออกอาวุธกันสนุกอย่างนี้ สวยงาม แล้วก็พุ่มพันม่วงด้วยหรือเปล่าครับ ดูครับจังหวะสาดแข้งคนละทีอย่างที่ผมเรียนไว้ คลาสสิกแม่สวยจริงๆครับการสาดแข้งของทั้งคู่
อายุอานามใกล้เคียงนะครับ แล้วก็คชสารอย่างที่เรียนไว้นะครับ57ถึง58 9 ครั้งชนะ7แพ้2ครับแล้วหลังจากนั้นหยุดไปดื้อๆเลยครับทำท่าจะได้ชิงแชมป์อยู่แล้วนะครับ ทำท่าจะได้ชิงแชมป์แล้วก็หายไปเลยครับคุณชาย
อาจจะมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายครับอ่ะไม่เป็นไรครับให้กำลังใจกันต่อไปครับ ลีลาสับศอกเอาดูภาพช้าอีกทีครับเขาตีศอกกันยังไงครับนี่ต่อยหมัดนะครับ ช่วงพักยกให้น้ำแม่ชาวต่างชาติชิงชัยสับศอกทำท่าให้ดูเลยครับ ยังไงกลับไปที่บ้านก็อย่าฟันศอกสีภรรยากันแล้วกันครับ โดนนี่ถึงสลบนะครับอาวุธมวยไทย ดูจังหวะแทงเข่า
กลับไปอาจจะไปเรียนรู้แล้วก็ไปฝึกฝนมวยไทยนะครับเอาละครับก่อนที่จะชมยกต่อไปนะครับศึกบางระจันนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่ราชดำเนินครับเริ่มเวลา 18:30 น.เป็นต้นไปครับผลงานของพลตำรวจตรีประจวบประวินแล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ครับศึกบางระจันมาดูพันพยัคฆ์แตกหักกับพลเอกครับพรุ่งนี้
รายการดีรายการใหญ่ครับ แว่นเมืองการแว่นโบวี่จารินประทุมป๊อกมหาชัยกับอีกหลายหลายคนครับช่วยผู้การรักมวยนะครับนี่เป็นผู้จัดการของชนะสงครามบอก โอ้ยโดนไปก้นเปี้ยเลยครับชัยสะดุ้งเฮือกเลยครับคุณประสิทธิ์โดนหมัดของคชสารเอาแล้วครับ
โอ้โหเข่าอ่อนเลยนะครับนั่นแหละครับจังหวะนิดเดียวนะครับบนเวทีนั้นอยู่ที่จังหวะจริงๆนะครับตามต่อครับน่าสนใจครับ ส่งสัญญาณเลยครับทางด้านของคชสารส่งสัญญาณอันตรายให้กับชัยแล้วครับ
นี่นะครับเรื่องของหมัดมวยครับ เทียบระหยับระยางไม่ได้นะครับ ผมเจอคนนี้ผมเคยชนะมาเจอกันใหม่นี่มันไม่แน่ใช่แล้วครับ เอาครับถ้าเป็นภาษามวยพูดแบบหยาบๆจะล้างคอกหรือเปล่าคุณประสิทธิ์
น่าสนใจนะครับตามต่อครับ เลยครึ่งทางมาแล้วนะครับยกที่4ครับเอาแล้วครับ แทงแล้วก็ผลักออกไปครับไม่ปะทะด้วยครับชัย
ดูจะเหมือนมีรอยปิดๆเหมือนกันครับหางตาซ้ายของชัย ชักจะไม่เล่นด้วยนะครับเอาจริงแล้วนะครับ เล่นเยอะครับ ชัยเหมือนกันครับนี่ชัยสจ.ต้อยแปดริ้วท่าจ่าชัยพังงาส่งเสียงมาแล้วครับดูอยู่หน้าจอครับ
ก็ยังมีโอ้ยอีกหลายๆท่านเลยครับกำนันแดงกาญจนเสุราษฎร์ธานี
อ้าว
เสียชามอยู่ดูที่ขอนแก่นแล้วครับแล้วก็หมวดรันก็อยู่สารคามโอ้ยศอก เอาละครับ เจอรังวัดครับโคจสารชุดนี้
เอาละครับถึงเส้นยาแดงผ่าแปดแน่ครับยืนกันอย่างนี้คนละฉาดสองฉาด ใครหลุดใครหลวมใครแม่นกว่าเท่านั้นเองครับ แม่หน้าจอพีพีทีวีไม่มีใครกดรีโมทหนีไปไหนครับอย่างนี้ ถึงดำแน่ครับคุณประสิทธิ์ถึงศาลฎีกาแน่ครับอย่างนี้ เอาละครับ อย่าผิดอย่าพลาดเท่านั้นเองครับ พอๆกันแล้ว พอๆกันแล้วครับอาวุธกับจังหวะ
นั่นแหละครับ หลากหลายนะครับหมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องครับแล้วก็คลาสสิกครับวงในขวางหน้าครับดูแล้วครับพลิกนิดเดียวครับศอกขวา คชสารเอาละครับเด้งตีแล้วคมแล้วคมแล้วครับคชสารเอาดุดันมากนะครับดาวโรจน์ครับ ปี 2557 ต่อ 2558 เขาคือดาวโรจน์คนหนึ่งเลยครับของวงการมวยของกลุ่มพลังใหม่ครับ
คู่เลยนะครับวันนี้ โปรโมเตอร์เฮียอังหมอจัดมาให้ในนามของประธานกลุ่มพลังใหม่ เสียสมหมานทุ่งบางกะปิ เฮ้ยแต่โอ้ยต้องระวังครับคชสาร หน้าลอยหน้าเชิดเหมือนเรือประมงเข้าฝั่งนี่เดี๋ยวโดนครับเดี๋ยวโดนนะครับ
ขอบสังเวียนชาวต่างชาติดูกันอีกครั้งครับช็อตเด็ดๆเนี่ยครับมัดเข้าอ่อนไปเลยครับ
นี่ครับโดนก้น สุดก้นย่อหน้าเลยครับโดนเข้าไปครับช็อตนี้สวยงามครับแต่ว่าตัวเองนั้นโดนดันล้ม กลายเป็นคู่ที่สนุกนะครับ ชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะกันครับ แม่เดินเกมได้ดีครับคชสารแต่ว่าหักไปหักมาล้มบ่อยๆ ความมั่นใจสูง
ตามต่อครับ3 นาทีสุดท้ายยกสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการราชดำเนินซุปเปอร์ไฟท์ในวันนี้แดงชัยครับน้ำเงินคชสาร131 ปอนด์เท่ากันนะครับ ชัยนั้นที่ผ่านมาต้องบอกว่ายังไม่แพ้ใครเลยครับ ในขณะที่คชสารกลับมาแจ้งเกิดกู้ชื่อเรียกศรัทธากลับคืนมาได้แล้วนะครับไฟที่ผ่านมาชนะเพชรสายฟ้าครับเอาละครับเกาะในเด้งตีแล้ว นี่ โอ
โอ้
้
เจอบีบตัวครับ แม่เด็กๆสงสัยกินข้าวก้นบาตรบ่อยครับ เดินตามหลวงพ่อหลวงพี่ฉันข้าววัดเสร็จต้องกินข้าววัดเสร็จต้องกวาดลานวัดครับลูกเมื่อสักครู่รวบหัวรวบหางครับ ขากวาดมือบนตบครับหัวทิ่มเลยครับคชสาร อ้าวเอาคืนบ้างจะเอาคืนบ้างครับ
แต่ว่า ยังไม่ถึงกับลงไปกองกับพื้นเวทีนะครับทางด้านของชัย พยายามจะส่งตัว ตัวเองเอาไว้ได้วงในคชสารชัยดันเข้าเชือกแล้วก็เนี่ยครับใช้จังหวะรัดล่างเลยครับ อย่างนี้ก็เซฟหมัด แล้วก็ป้องกันศอก ไปในตัวเลยครับ เอาละครับขยับหลอกจังหวะแรกกระแทกหมัดซ้ายครับเตะขาเจาะยางฐานล่างทำลายจังหวะเลยครับคชสารต้องเร็วกว่านี้แล้วนะครับช้าไม่ได้ครับ
นาทีนี้ต้องเสี่ยงแล้วนะครับต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันครับแม่ดูชัยครับ <laughs> หันมาเรียกเป็นกองเชียร์ครับ เอาน้ำหนักตัวกดลงไปบนร่างของคชสาร
กองเชียร์เยอะจริงๆครับทางด้านของชัยวันนี้โอ้โห แยบดูนะครับแยบแล้วก็ที เอาละครับแขนนั้นยืดไว้ครับ โอ้ยศอกซ้ายครับได้จังหวะศอกซ้ายคชสาร ดันแทงครับแต่ว่าต้องให้ต่อเนื่องนะครับเวลายังเหลืออีกเยอะเลยครับ เอาละครับ
เอาละครับต้องเร่งแล้วนะครับคชสาร พลังช้างมาไหมมีไหมครับ โอ้ล็อกไว้แน่นนะครับชัยล็อกแล้วไหลไปด้วยครับไม่ใช่ล็อกแล้วยืนนิ่งๆครับ ล็อกแล้วต้องไหลดิ้นไปตามเกมครับถ้ายืนนิ่งๆอาจจะโดนกระชากโดนกระตุก
เอาละครับการสูงๆกระแทกไว้ เนี่ยครับทำลายจังหวะแล้วครับ ถึงก่อนครับ แค่ทางด้านของคชสารขยับนี่โอ้ยดันแทงครับเข่าซ้ายสวยครับแต่ว่าต้องให้ต่อเนื่องนะครับ ช่วงท้ายๆแล้วครับเวลาไล่หลังแล้วครับเวลานั้นกดดันคชสารแล้วครับ
ดูครับจะโดนหรือไม่โดน จะได้หรือไม่ได้ครับ ชัยนั้นประคองเกมแล้วครับไม่ประมาทครับยกการสูงสูง พี่น้องชาวจังหวัดพังงาครับ นับถอยหลังได้แล้วครับนาทีนี้ ขณะที่สุรินทร์ต้องลุ้นกำปั้นครับโอ้โหโดนแข้งครับ แล้วพลิกออกไป
ก็ ต่อยไปแล้วก็ยิ้มเลยครับทางด้านของชัยครับแข้งซ้ายแล้วก็ศอกซ้ายโอ้ยหมดยกสุดเร็วครับเนี่ยครับแชมป์รุ่น130 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับเพิ่มสถิติชนะให้กับตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งครับกลางเสียงกรี๊ดเลยครับแม่ดูลีลาของชัยคุณชัย
อย่างที่เรียนไว้ครับพอเป็นแชมป์นี่ความมั่นใจมาเลยนะครับ จัดท่าจัดทางครับให้ช่างภาพถ่ายบันทึกภาพสักหน่อยครับ ส่วน PPTV ครับขออนุญาตไปพักชมโฆษณาครับ